อะ สวัสดีค่ะ
คนคนคนลุงพล
ลุงพลจะสายลุงพลจะสาย
เออ
กำลังกำลังกำลัง
วัดป่าแก้วเกตวัดป่าแก้วเกต
สวัสดีจ้าสวัสดี
จ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ลุงพล
มาเนี่ยก็ดีใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาแล้วลูกพ่อลูกคนนึงบ่บ่เอิ้นลุงพล
ค่ะ เอา
ป้าแตนเข้ามาเข้ามาเข้าลูกน้ำป้าแตน
เด้บาดนี้
ชื่อชื่อป้าแตนแต่บ่ได้แก่เด้อค่ะ
กำลังเตรียมงานบวงสรวงค่ะวันที่สิบท่านว่าจะมาแล้วเนี่ย
คนเป็นชื่อนาม
คันเชิญแต่เบิ่งเต้นน้ำ
ที่ท่านว่า
อืม
เป็นยังไงค่ะไปเจอตัวจริงเป็นยังไง
นี่นะคะ FC โอ้กรี๊ดมาจากไหนเนาะ เจอลุงพล เออ
โอ้กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
อากรี๊ดกรี๊ด
แตกที่ ความเบ้า
อา
มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ เข้าไปถ่ายเลยค่ะค่ะเอาโทรศัพท์มาด้วยค่ะเดี๋ยวหนูถ่าย
หน้าพล
ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ด้วยค่ะ
อยู่บ้านไหนค่ะเนี่ย
อืม
กาฬสินธุ์จ้ะ
บ้าน
เออ
บ้านโคกใหญ่หัวนะคะ
บ้านโคกใหญ่หัวนะคะ
ไว้หน้าไป
โอ๊ย จากกาฬสินธุ์เลย
บ้านโคกใหญ่หัวนะคะ
เอากล้องนี้ก่อนนะคะกล้องนี้ก่อนนะชิดชิดกันหน่อยค่ะชิด
เออกรี๊ดแตกกรี๊ดแตกนะคะ FC
ถ่ายแม่ได้ปู่นะ
ชิดกันหน่อย
อ๋อ
โอเคไม่เป็นไร
อ่ะเขาอยากได้ภาพนี้เราให้ภาพนี้ก่อน
อือฮึ นี่นะคะ
ชิดชิดนิดหนึ่งค่ะ ชิดนิดหนึ่งไปชิดนิดหนึ่งค่ะ
ข้างข้างเข้า
หนึ่งสองสามค่ะ
อืมเออ
หนึ่งสองสามค่ะ
อา
อุ้ยพอใจอะไร
อ่ะอีกค่ะ อีกค่ะ
สามีพี่
เรามาถ่ายข้างนอกเนี่ยมา
อ๋อถ่ายข้างนอก
ข้างหน้าปู่นะคะ
อืม
เอาสักสองภาพก็พอ
อุ้ยพอใจเถอะมาฮอดพอใจแน่วะ
อืม อืม
รูปล่อเลยเนาะ
อื
ทั้งล่อทั้งสวย
ม
ติดตามกันใส่อยู่บ้าน
แล้วบอกเขา
ที่ท่านว่าค่ะ
เออ
กอกคุณเนาะ
ที่ท่านว่านี่งานตอนเช้า
นี่นะคะ ไป เดิน
ไม่ได้ใส่หมวกลืมตาไม่ได้เลย สาบานไว้ทางไหล
อะ เร็ว ๆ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 
ผู้เจ้า
ยังนี่
ได้ใดเท่าใด
อะไรพี่แอน
นี่ยังนี่ป้า
เจ้าเว้าไว้สาบานไว้
พอยืนอยุคห่างเจ้านะ
<laughs> อันนี้นะคะ
อ่ะชิดชิดกันหน่อยนะคะ
กรี๊ด ๆ ๆนะคะ
ใช้โทรศัพท์มันให้ทุกคน
สว
โอเคค่ะ
เออ
มองกล้องนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวกล้องนี้นะคะ
จ้าเดี๋ยวกล้องนั้นเอ้าโทรศัพท์เจ้า
เอาโทรศัพท์เขานี่โทรศัพท์เออถ่ายแล้วของแม่ป้าน่ะ
แมว อ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามค่ะ
ถ่าย
หนึ่งสองสามค่ะ
เดี๋ยวไปอ่านไปอ่าน
โอเคค่ะของใครบ้างคะเนี่ย
นี่นะคะโอ้ นี่นะคะ FC
ครับผมครับ
มาจากไหนเนาะ นี่นะคะ
เจริญรุ่งเรืองทางไหลเนาะ
กรี๊ด ๆ ๆ กันเลยนะคะ
เนาะนะคนเนาะ
อา
ไม่ต้องเล่นลุกเลยเนาะรออยู่เท่าไหร่ถามรับยัง
อา
มีแต่แม่แม่ๆนะกรี๊ด
หลานอยู่ไสนี่หลานไปโรงเรียนบ่
ยังน้อยก็บักยุงบักยุงสี่สิบห้าแล้ว
เออ
เว้ยเป็นสี่สิบเก้า
อีเล่ป้าแตนนี่เรียกกัน
ครับ
FC แม่แม่ๆกรี๊ดนะโอ้โหปกติเราจะเจอวัยรุ่นกรี๊ดนะ
เออ เออ
ไปหัวพ่อตอกผู้คอยดอกแต่ว่าผู้คอยนี่ตอก
อือ
แม่ป้าพันเจ็ดสิบกว่าแม่เจ้าไหน
สำลูกว่าบันไดหัวเข้าแหม เจ้า
แข็งแรงอยู่ค่ะแข็งแรง
ว่าแล้ว
เออนะคะ
เอ้าไปเพียมาแล้วเรา
กรี๊ดลั่นองค์ปู่นะคะ
เจ้า
สาวส่ำน้อยหรือเปล่าคะ?
ทำกันแล้ว อ่อนสะอ่อนสะอ่อนเลย
แต่ข่อยสิได้เงินกิน
คือหมูเจ้าเฝ้าไว้คักไหล
อืม เออ เออ
เอาเอา อันแมวแมวมาถ่ายรูปไปให้ยายคำพูดเลย
นี่นะคะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวให้เขาพาไป
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มานะเมื่อวาน
สวัสดีมาแล้ว
ถูกยังอยู่มันบอก
แล้วค่ะของของของคนแล้วก็
นี่นะคะ แฟนแฟนมาถึงกรี๊ดอย่างลั่นนะคะ FC
ภาษาเรา
ทางไหนแล้วมันรูมันอยู่ไหนนี่
<laughs>
เอาแว่นขยายไหมคะเอาแว่น
เออ
บอกว่าแอนสวยเป็น
ขยายไหม อุ้ยเก่ง
เฮ้ยทำไมมันแต่งเนี้ย
เอาใจงี้อุ้ยเก่งจังเลย
เป็นหยังนี่
ชม
ชมตัวเอง
โทรศัพท์สาย
ตัวเอง
ก็ได้เนาะ
เข้าแล้ว
ใส่เข้าพอดีเลยเอาเอาปุ๊อ่ะ
ค่ะนะ
แอนหน้าผ่องจริงใช่ค่ะ
ว้าอย่า
จริง คนจะรวยอ่ะ
ได้พอดีสวัสดีค่
จริง
พอดีเลยเหรอ
ะ ได้พอดีเลย
ครับ เอาลายเนี้ยดีไหม มันเข้มดี
มาค่ะช่วยกันช่วยกันนะคะ
ภาษาหมอนใจภาษาหมอนใจ
ครับครับ มันเหมือนมันแข็งแรงอ่ะ เออ
ไก่กระติก
เฮ้ย
เออ
บ่
เฮ้ยเฮ้ย
คิดอยู่คิดอยู่นั่นแหละก็เลยเอ้ยเสียนี้เข้มกว่า
เฮ้ย โอ้โห ไวมากเลยอะ
ครับ
รูปสองแล้วเย็บผ้าไม่
อ่ะ
ให้สุด
เป็น
เอาเลยเอานี่
ไม่เป็นค่ะ
อันนี้คือวงนี้บอกวงนี้คือตัวนี้บอก
คุยกับพี่ราจีแล้วพี่ราจี
ไอ้ยิบสีทำเยอะ
ฮะ
วงนี้คืออันนี้บอก
ได้ครับ เลือกเลยเอานั่นแหละสีลายนั่นแหละสีขาวนั่นแหละครับผม
อืม แหมก็บอกไปจัง
โอเคครับ
มันไกลไหม
สี่เลยพี่น้องเอ้ยอืม
มันเย็บด้วยกันไม่ได้ไหมล่ะ
น่า หืม
ต้องเย็บสองคน
จ้ะ
ต้องเย็บทีละวงเออสับหนึ่ง
ชัดหนึ่ง อืมเพราะว่า
สับหนึ่งคู่หนึ่ง
เอาห้อยห้อย
ใช่เพราะว่ามัน
หาหิน
ห้อย
เอาเอามามามา
เพราะว่ามันต้อง
ปูที่ฐาน
จะห้อย
มึงหมุนกูหมุนไม่ได้
เอานี่
ไม่ได้
อืม
ได้อยู่แต่ว่าหินอ่อนมันไม่ค่อยสวย
มันหมุนไปหมุนมาเนาะ
ก็เลยหาหินแกรนิตแกรนิตที่นี่ขายตารางเมตรละสองพันห้าก็เลยบอกว่าไว้ก่อน
ใช่
กับแกรนิโต้ไงหินกระเบื้องแกรนิโต้นี่
เออ บ้านบ้านผมมันไม่แพง
เย็น เอาไว้เราอยู่ใกล้นู่นมันก็ไม่แพงแล้วมันใกล้แหล่งมันเนาะ
ใครบอกว่าแอนเย็บผ้าไม่เป็นกดหนึ่ง ใครบอกว่าแอนเย็บผ้าเป็นกดสอง
อยู่นี่ทำไมมันแพงซะ
ค่าขนส่งนะ
อุดรแหละไปนั่นแหละทุกสองคายก็ไม่มี
เราเอาสองเส้นประกบกันไหมหรือว่าเอาทีละเส้น
ค่าขนส่งไงก็ แยกบรรจันทร์เนี่ยที่ไปดูในกระเบื้องแกรนิตก็
กับเส้นหนึ่ง กับ
สองคน
เมตรเท่า
ประกบอีก
สองเส้นประกบกัน
ไหร่เองเพราะผมไปดูนะ
สอง
เออ
อืม
ถ้าเส้นเดียวมัน
เข้าใจแล้ว
ก็อยู่
นี่แบบว่าเขาสอดสอดเส้นหนึงแต่ว่า
แยกบรรจันทร์อุดรเนี่ย
อืมนั่นแหละ
พับครึ่งแบบนี้มันบอก
แต่เมื่อวานให้พี่กันเขาไปดู
เย็บผ้าไม่เป็นกดหนึ่งเ
มันต้องส่ง
แต่ว่าค่อยว่าได้มัน
ย็บผ้าเป็นกดสอง
แล้วก็
ก็เล็กไปเนาะ
มันมีสาขาอุสาขาหนองคายอยู่ แต่ว่ามันก็แพง
ได้มันเล็กไป
ค่าขนส่งระยะทาง
อืม
บอกระยะทางถ้าไม่ขนไปก็ไม่เขาก็ไม่งอไง
ก็เลยเปลี่ยนเป็น
กระเบื้องฐานน่ะเหรอ
กระเบื้องครับก็เลยเอากระเบื้อง
ใครเป็นกลาง
ก็เลยบอกเอา
กระเบื้องแกรนิโต้ก็เย็น
กดสาม
เย็นแต่ว่ามันไกลมันแพงไปพี่ละทีคุยกับพี่ละทีแล้วพี่ละทีก็บอกว่า
อันนี้ผ้าอะไร
ก็ไม่รู้
ไม่ต้องเอาแพงก็เลยเอานี้
ไม่
ข้างไหนบอกว่าวัดแล้ว
มีกระเบื้องแกรนิโต้ที่ผมปูพระไอหอพระนั่นน่ะ
ชวนคุยนะไม่งั้นหลับ
นั่นน่ะแกรนิโต้นี่พี่ก็ดูในห้องนี่
มันงานสบายไงมันหลับเลย
สี่
อันนั้นแหละแกรนิโต้
หนึ่งสองสามสี่
ครับ
อันนี้เป็นกระเบื้องเซรามิกตัวเนี้ยเบื้องเคลือบ
รู้
คุณวัน
ธรรมดา
คุณวันนี้หัวเราะ
ก็เลยเอากระเบื้อง
คุณชนธิดากดสองค่ะ
อ๋อนี่
เย็บเป็นทำไมจะเย็บไม่เป็นก็พูดไปแล้วพูดที
ผมซื้อมาปูร้านกาแฟแต่แผ่นละเก้าร้อยกว่า
เออ
รู้สึกจะไม่แพงเท่าไหร่
เก้าร้อยกว่า ผมไปดูที่ร้านในนั่นน่ะร้านใน
แต่บางทีเราก็ไม่ว่าง เราทำอย่างอื่น
โฮมโปร
เป็นแต่จริงสวย
มันหมุนมันอันนั้นได้อยี่หรอ
ฐาน
หรือไม่
มา
พญานาค
จริงใช่
หยิบได้อยี่หรอ
เราก็อยากได้
ไหมแอนถูกต้อง
มาค่ะมัน
สวย
ค่ะ
อันนี้กัน
แล้วก็นาวมา
ถ้าเป็นลายลายหินอ่อนแบบนี้แบบกาแฟร้านกาแฟผม
แล้วจับลูก
แผ่นละเก้าร้อยกว่าบาทเก้าร้อยกว่าบาทแผ่นละพันตีไปเลยแผ่นละพันเมตร เมตรคูณหกสิบแหละนั่นในที่เคาน์เตอร์กระเบื้องนั่นแหละ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นาว
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปนาวเสา
เพราะทำ
เก้าหกสิบยาวเมตรยี่
ไม่ตรงนาวตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอย่างนั้นไม่ได้
เพราะว่ามันจะไปมันจะไปติดกิ่งไม้ข้างบน
อะไร ยาวลงไปเลยเหรอ
ความยาวมันจะยาวเป็นเมตร เป็นแผ่นเดียวล้วนๆ มีหลายลายมีลายรุ่นใหม่เยอะอยู่
มีลายมีลาย
แล้วร้านช้างมันมีเหรอ
จับไปจับจับให้มันเป็นแบบนี้
ช้างเหล็กอะไร
เออปะไว้เลยปะไว้เลยพออะไร
เจ้าของร้านเขาดีกับเราอยู่
เออจับนี่จับตัวนี้จับตัวนี้
ได้คลิปปังยังนี่ไม่ปัง
ที่ปังนี่ไงจะกลับบ้านแล้วนี่
กลับบ้านเลยเหรอ
โอ้จะกลับไปหลายวันอยู่นะ
จ้าสวัสดีค่ะ
กลับไปหลังจากฉลององค์ปู่เข้ามา ไม่ดาเขาว่าจะกลับนะเอ้าไม่ดา
มา ตรงไหนมาตรงไหน
อ๋อลืมเอาพ่อบ้านมาด้วย
คะ
ขออนุญาตยัง
ยังค่ะ
เออ
ไม่กล้าขอค่ะ
พ่อบ้านจะมาอยู่ด้วยแหละ
มามา มารดน้ำต้นไม้ลุง
ต้องถามป้าทำผักเหรอ
นะ
ค่อยตัด
เพราะว่าผิดปกติเมียสวยขึ้นสวยขึ้น
ค่อยตัดสินใจคนเดียวแล้วมันมันจะทะเลาะกัน
ไม่หรอกพูดแย่เล่นลุงผมพูดแย่เขาเล่น
ค่อยแล้วก็
แกมาเที่ยวที่สุดคะ
ว่าเที่ยว เออให้แกมาเที่ยวมั้งมาดู
ก็ได้
ภรรยาว่า
คนเลี้ยงวัวหรอบอก
เออนั่นแหละ
วัวเขาจะขายหมดแล้ว
ว่าจะเมียอยู่ยังไง
พูดสิเจ้าของอ่ะไม่พูดนั่งยิ้มอยู่นะยืนยิ้มอยู่นั่นแหละ
อะไรเจ้านี่เกินเฮ้ย
ไม่ได้พูดนะกล้าเปิดเผย
เป็นไรเนาะ
เอามีผัวก็ว่ามีผัวเลยเนาะ
อ้าว
ปิดเห็น
พูดมาก่อนไม่กล้าเปิดเผยเลยกลัวแต่เขารู้ว่ามีผัวมาก่อนมา มาใหม่ๆกลัวเขา
โอ้ยมาใหม่ๆแล้วก็มาเป็นโตคน
ถ้าลุงไลฟ์สดไม่เป็นไรเนาะ
ตัวคน
ย่ามันเย็บตัวกันไม่ได้ มันหมุนไปหมุนมาใหญ่อะก็จะหมุนไอ้นี่ก็จะหมุนมันเย็บกันไม่ได้
ไม่ได้ไปหยอก
อย่าเย็บตามกันเนอะ
มันเย็บกันไม่ได้จ้ะมันคนละต้นต้องเย็บคนละต้น
ตัดก่อนตัดก่อน
โอ้ วันนี้เสร็จหมดแน่นอนเลยถ้าแบบนี้ ดูท่าทางแล้วนี่
มานั่งคุมขนาดนี้ไม่
จะหมุนเลย
เดือนนี้ได้ขึ้นนะเอาเดือนนี้ต้องมีการเฉลิมฉลองแล้ว
มานั่งเฝ้าขนาดนี้นอนเฝ้าแล้วเมื่อกี้
เย็บอย่างเงี้ยนาวนาวเหมือนเมื่อกี้อะ
เดี๋ยวสิตรงนี้ไม่ได้ร้อน
อ่ะตรงนี้ไม่ต้องเย็บ
เราจะได้
ยาวเดี๋ยวสวยตัวนี้ไม่แมนได้สวยไม่แมนไม่แมนคือยาวเดี๋ยวไม่แมนไม่แมน
อะไรที่จาก
ไม่แมน
ไม่ต้องเย็บเพราะเราเย็บ
นี่นี่นี่ป้าไทยบ้านเจ้าแท้มึงดูป้าไทยบ้าน แล้วนี่ทำไมมันยาวขนาดนี้เลยนี่
ไม่ใช่นะ
มันยาวเหลือเกิน
ไอ้นี่ก็ยาวเนี่ยหนูก็หนูเก็บเอาเนี่ย
อ้าวมันยาวแล้ว
วัดแล้วไง
บ้านแล้วบอกเอาเลยบอกมันกลาย
ก็นี่ไงเขาวัดแล้วมีตัวหนังสือเขียนให้หนูก็บอกป้ามา
อันนี้ก็มาเรียนสีเหลืองกับเขานะ
แล้ววงอ๋อคืออันนี้เขาใส่เรียบร้อยหมดแล้วบอก
เนี่ยอันนั้นน่ะตัวนั้น
เขาเขาเฟรมกับเพื่อน
นั่นแล้ว
ได้ต่อสาม
เคยเก่าน้ำเล
ต่อสามอันบอก
เทศเลย
ต้องเอาดึงมา
เออ
อันเสือเอาตัวนั้นบอกไปยิบวงพุ้นบอกเฮา
อ้างอ้างว่าไม่มาถาม
อันนี้วงพุ้นก็ได้ปะ
น่าจะเมื่อกี้
เอาไว้เอาไว้นี่
แล้วจะออกหมายแล้วออกออกหมายมาให้เราได้ไง
ออกมาแล้วไปแต่ไม่ต้องไปหรอก
มันไม่ได้หรอกป้าที่บ้านเออเห็นไหม
แล้วค่อยจะเอาสเปคมาเย็บ
มาเย็บทางนี้
มาเย็บเอาอย่างเดียว
ไป
เอาผ้าห้าเด็กเขายังไม่แทะวัดทางเฮาเลย
เออแล้วค่อยเก็บเองใช้
ต้องวัด
แต่หา
เพื่อปลาวัดเธอ
หมุนมาเห็นไหม
เพื่อเขาเพื่อเขาวัดเธอเฮาสะก่อน
ก็บอกให้หมุนมาก็หมุน
นั่นแหละเมื่อเช้าเลยโทรไปดูโทรไปถาม
เขากำลังเติม
ป้าเรื่อง
FC
จะขึ้นไลฟ์แล้วเหรอ
อืมขี้เกียจทำคลิปแล้ว
ซื้อมาเองไหมแต่ก็เราเองนะ
เออบอกหมุนมาก็หมุนไว้
แม่น้อยไม่ดีเขาน่ะก็คือพอที่จะ support อยู่แล้ว
ลุงทำเสื้อให้ครบเจ็ดสีเจ็ดวันเลยนะ ไปใส่เป็นทีมก็สุขดีจ้าจ้าหาหางบประมาณก่อนลูกค่ะ
อะไร
ทุกอย่างทำได้หมดเลยอยู่ที่งบ
เพราะว่าคนซื้อที่นี้เดี๋ยวก็เอาเงินชุดนี้แหละไปซื้อของใหม่มา
เมื่อเช้านี้ก็พี่
ปุ๊เออ
เมื่อไหร่
เสือ
ลุง
เสือไอ้
แทนที่จะติดแสง
วัดกับ
ไฟโซลาร์เซลล์
ฉัดกับป้าไว้แล้วเมื่อวาน
ติดไฟ ฟ้าลุงจะได้ประหยัด
ที่วัดไว้น่ะเสืออยู่ไหน
นี่ไงในถังเนี่ย
สามหมื่นเองไหมเก็บบอกว่าเดี๋ยวตู้รางวัลที่หนึ่งก็ได้ลุง
ไอ้เต้
โซลาร์เซลล์น่ะห้าแสน
เออ
นะมานี่
ห้าแสนนี้สว่างทั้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 งลานเลย
ลุงจะได้ประหยัดไฟฟ้าไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายไฟฟ้าประหยัดได้
แต่ว่ามันจะได้กี่ปีก็ไม่รู้ห้าแสนเนี่ย
ห้า
ทาง
สองปีกว่า
สองปีคุ้มไหมไม่คุ้ม
เสือมาเบิ่งดู
ติมมาติมมา
เสือ
ขายอะไรครับ
เฮ้ยโม
มาเลยเข้ามาข้างในเลยนี่
ขับบังในพี่ขับบังในนี่ขับมาเสิร์ฟข้างในใกล้ๆนี่
โอ้โห
เสือ
ไอศครีมมา
มันมาดูหน่อยมันไม่มีนะ ไม่เห็นติดป้ายยังไม่ได้ติดเลย แต่ว่าชื่อเจ้ายังวัดยังไม่ได้ยังไม่เห็นยังไม่มีป้ายไม่มีอะไร
อ๋อสิบหกยังยัง
ยัง
แค่ต้นแค่เก้า
ไผ่จะพาไป
ที่วัดไปแล้วแค่เก้าสิบหกก็ยัง
ยังใช่ไหม
เอาสายวัดไปเลย
เขาลางานวัน
เครื่องวัด
มีมาเย้จะมีใครเลี้ยงไอศครีมหรือเปล่า
ไปถวายกฎพระอยู่ในวัดอยู่ในบ้าน
หลวงปู่หรือวัดนี้
มีอะไรจะบอก
คือคือห้วยน้ำเที่ยง
ยังไม่ได้ขอยังมีวัด
วัดติดกันสองวัด
ยังไม่ได้ เลย
ใช่ มีวัดบ้านกับวัดป่า
ผมนึกว่าโรงเรียน
ไม่ใช่เข้าไปข้างหลัง
ก็เข้าไปข้างหลังไปวัดป่า
ผมเข้าไป เออ อยู่ตรงนี้โอ้เข้าใจ
เติมเกมไปเสมอ
เอา เอาอะไรมั่งใครเอาอะไรเอาสั่งเลยครับ
เอาขนมปังรวมมิตร
สอง
สองสาม
เอ๊ะ
สี่
ห้า
ห้าอ่ะสรุปเหมือนกันเลยห้าอัน
เอาอะไรมาเอาเลย
ขนมปัง
โอ้กำลังเนี่ยจะถูกหวยอยู่
เอ๊
นี่ก็นี่ก็จะไปขึ้นหวยเนี่ยเดี๋ยวจะไปขึ้นหวยเนี่ย
เอ้า
หวยใครเขา
มีแต่คนดวงดีเนาะ
เปิดมืดส่งกาแฟนะได้เรื่องไอติม
เออ
จะเลี้ยงไอติมส่งกาแฟนะ
น่าน
พี่แดงพี่มายุราสมบูรณ์เด้อขอบคุณมากค่ะนะเป็นแต่จะสวยหรือไม่อีกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะจ้า
ส่งกาแฟนะ
แล้วมาครบยังไปนาที
ฮะ
มากินไอติมป่ะ
เอายาวๆเลยสิ จะได้ปล่อยพรีเมียร์
ไอ้บอกสิบหกยังไม่วัดเหรอ
ไม่ต้องเอาแปดหรอก
เดี๋ยวเขาจะไปเย็บสิบเย็บหก
สิบสามแล้ว
อันนี้ก็วัดช่วยกันกันนี่ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
มันเย็บเย็บสองคู่ไม่ได้ มันหมุนไป
มันไม่สะดวกเวลาหมุน
ซ้ายไอ้หนูก็จะหมุนขวา
สิบหกก็จะยากอะไรล่ะ
ไอ้
ใครวัดนะเย็บร้อยเฉยวัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเราจะยกไปนี้ เรายกสิบหกไปนี้
ใครตัดคลิปลำไป